มาจ้าทุกคนมากินมะม่วงน้ำปลาหวานกับ moojaew จะราดไปอย่างนี้เลยนะ เรื่อง ไอ้เบิ้งหัวหอมมาก่อน หัวหอมแหละทึกละ พี่ทุกคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะทุกคนอยู่กับแจ๋วค่ะในช่อง moojaewStory มื้อนี้ moojaew จะพากินอย่างตีนี่ มื้อนี้ moojaew จะพากิน มะม่วงน้ำปลาหวาน นี่ก็คือ มะม่วงของเรา นี่โอเคเดี๋ยวเราจะมาปอกกันก่อน ก็จะข้าวที่ใครกลับบ้านเนาะส่วนจะไม่กลับบ้านครับจะนั่งนอนมันจะก็ไปทำงานวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์สักทีป่ะพี่ต้นเอา วันนี้จะโมา มาเลยทุกคนมากินมะม่วงกัน มะม่วง อยากกินแห้งไรแต่ว่าอยากกินแบบอันเจียวปลาที่ว่าใส่ปลาปลาดีเป็นตัวปูเนี่ยถ้าซิเซ่ โอ้ใส่ละปลา นี่มะม่วงของเฮา อะไรล่ะ โอ้ย มะม่วงของเฮา นี่คือ มะม่วงของเฮานี่ก็คือ น้ำปลาหวาน ก็จะราดไปอย่างนี้เลยนะ เรื่อง น้ำปลาหวานนี่ ต้องใส่หัวหอมหลายๆ ใส่หัวหอมหลายๆจังซีเซฟ ราดไปแบบนี้เลย นี่ก็คือหัวหอม มาจ้าทุกคนมากินมะม่วงน้ำปลาหวานกับ moojaew มันต้องราดหัวหอมหลายๆนะ นี่ ราดหัวหอมเข้าไปหลายๆแบบนี้ มันสิเฮียนะมันสิเฮียนะนี่ ต้องราดหัวหอมไปอย่างนี้เลย แซ่บ อีกหน่อยนึง นี่ ราดน้ำจิ้มลงไป แซ่บ มาเด้อ ใครอยากกินส้มนำกันหั่น เบิ่งหัวหอม เอ้ย เบิ่งหัวหอมมาก่อน เออ หัวหอมแหละ ถืกละ พี่ นี่จ้า เดี๋ยว มา ทุกคน อื้อหือ อื้อหือ กัดโดนหัวหอม แซ่บ บ่ได้ซื้อกุ้งแห้งมาใส่นะ ถ้าได้ใส่กุ้งแห้งนะ คือ อื้อหือ ขั้นสุด แจ่วข้นๆ เบิ่ง แจ่วข้นๆ เลย แซ่บ อิ่มแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย